สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Militaty Weapons อีกเช่นเคยครับ และวันนี้นะครับทาง Thai Militaty Weapons เนี่ยนะครับมีข้อมูลข่าวสารดีๆมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมหลายท่านนะครับ เนื่องจากว่าตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมา ทางช่องเนี่ยนะครับไม่ได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้เลยนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากว่าทางตัวแอดมินเองนะครับมีอาการป่วยนะครับ แล้วก็ไม่สบายนะครับ จึงไม่สามารถมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังได้นะครับ ซึ่งก็เป็นระยะเวลาเกือบ2 เดือนนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่องของเราอยู่นะครับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับแอดมินก็จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับกองทัพนะครับ แล้วก็พยายามจะลงคลิปให้มากขึ้นนะครับ ในวันนี้นะครับวันที่ 4 กันยายน ปี 2566 ครับก็มีข่าวกันอีกแล้วนะครับสำหรับ รัฐบาลใหม่นะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการเลือกตั้งและก็จัดตั้งรัฐบาลกันแล้วนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็น ซึ่งในวันที่ 3 กันยายน 2566 ที่ผ่านมาครับทางกองทัพจีนนะครับ และก็ทางกองทัพเรือไทยนะครับก็ได้มีการเปิดการฝึกบูสไตล์นะครับในวันที่ 3 กันยายน ปี 2566 ซึ่งได้มีเรือดำน้ำของจีนนะครับมาเข้าร่วมการฝึกอีกด้วย ซึ่งเป็น ประวัติการณ์นะครับที่มีการนำเรือดำน้ำของจีนเข้ามาฝึกนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยไม่ได้มีการ ฝึกกันเลยนะครับสำหรับเรือดำน้ำนะครับ และก็ยังมีเรือรบนะครับ แล้วก็เรือไท 071 ซึ่งเป็นชั้นเดียวกันกับเรือหลวงช้างอีกด้วยนะครับ และในวันที่ 4 กันยายนครับปี 2566 ครับทาง รัฐมนตรีกลาโหมนะครับหรือว่าท่านสุทินนะครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีนครับที่ไร้เครื่องยนต์ ก็จะ เคลียร์ปัญหาเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำ S26T ครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ ซึ่งทางรัฐมนตรีกลาโหม หรือว่านายสุทินคลังแสงเนี่ยนะครับก็ยังกักนะครับที่จะเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีน จะให้คำตอบนะครับหลังรัฐบาลเนี่ยแถลงนโยบายก่อนนะครับ ทางรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยนะครับหรือว่าท่านนายสุทินเนี่ยนะครับยังย้ำอีกว่ามีทางออกที่ดีนะครับที่กองทัพจะไม่เสียหายและสังคมรับได้ เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2566 นะครับเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเนี่ยนะครับทางนายสุทินคลังแสงได้เดินทางเข้าพบพลเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์อดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่บ้านพักส่วนตัวครับเพื่อขอคำแนะนำในการทำงาน เพราะว่าท่านนายสุทินเองเนี่ยก็มาจาก บุคคลประชาชนทั่วไปนะครับไม่ได้มาจากนายทหารนะครับก็ได้กล่าวถึงการแก้ปัญหาเครื่องยนต์เรือดำน้ำจีนนะครับว่าภายหลังการถวายสัตย์ปฏิญาณและรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้ว ตนจะให้ความชัดเจนเรื่องปัญหาเรือดำน้ำที่ขาดเครื่องยนต์หลังกองทัพเรือเสนอให้ใช้เครื่องยนต์จากจีนซึ่งตนมีทางออกอยู่ในใจแล้วและเป็นทางออกที่ดีส่วนจะเดินหน้า หรือไม่อันนี้ก็ขอกล่าวหลังรัฐบาลแถลงนโยบายเสร็จเมื่อถามว่าทางออกที่ดีที่สุดเป็นอย่างไรของนายสุทินนั้นท่านก็กล่าวว่าคำว่าดีก็คือ 1 กองทัพต้องพอใจ 2 ประชาชนและสังคมรับได้ มีเหตุผลอธิบายได้นะครับนี่คือสิ่งที่ ท่านบอกว่าดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านจะแก้ปัญหานะครับ เมื่อถามว่าเปลี่ยนเครื่องยนต์เรือดำน้ำหรือไม่นายสุทินกล่าวว่าจะให้คำตอบหลังรัฐบาลแถลงนโยบายต้องพูดคุยรายละเอียดกับกองทัพเพราะเป็นหน่วยงานที่ต้องใช้งานแม้จะพูดคุยไปแล้วบางอย่างแต่ก็ยังไม่ละเอียดต้องศึกษาให้ท่องแท้ก่อนส่วนจะยังเป็นเรือดำน้ำจีนหรือไม่ ท่านสุทินเนี่ยนะครับได้กล่าวว่ายังไม่ตัดสินใจว่าเป็นทางใดทางหนึ่งแต่ก็มีแนวโน้มครับที่นายสุทินเนี่ยจะยกเลิกโครงการเรือดำน้ำ S26T นะครับแล้วก็หันไปทางเรือดำน้ำของเยอรมันแทน นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวเมื่อถามว่ามีข้อเสนอที่ดีให้กับกองทัพพิจารณาหรือไม่นะครับท่านสุทินเนี่ยได้กล่าวว่ามีข้อเสนอที่ดีกว่าอาจจะลองคุยกันอีกทีก็ได้ เมื่อถามว่าจะเป็นเรือดำน้ำของเกาหลีใต้หรือไม่ท่านสุทินก็กล่าวว่าคงไม่เป็นชาติอื่นนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มก็คือต้องคุยกันก่อนนะครับเมื่อถามว่าเป็นประเทศจีน นายสุทินก็กล่าวว่าอาจจะไม่ใช่จีนคนไทยอยากได้อะไรก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับเมื่อถามถึงงบประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทที่ไทยจ่ายให้กับจีนไปในส่วนของเรือดำน้ำลำแรกแล้วจะทำอย่างไรก็ท่านสุทินก็ปฏิเสธที่จะตอบนะครับเมื่อสื่อถามนะครับแล้วก็ยังถามถึงแนวโน้มการยกเลิกสัญญาหรือไม่นะครับนายสุทินก็กล่าวว่าขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ต้องพูดคุยกันในทุกๆฝ่ายแต่เชื่อว่าทางออกที่ดีโดยต้องคุยกับท่านผบ.ทร.และก็คณะต้องฟังคนที่เขาจะใช้ด้วยซึ่งก็อยู่ที่กองทัพเรือด้วยนะครับว่ากองทัพเรือเนี่ยจะ คิดเห็นอย่างไรแล้วก็จะใช้งานเรือดำน้ำเครื่องยนต์จีนหรือไม่เพราะว่าเป็นผู้ใช้งาน นะครับเมื่อถามถึงโอกาสนะครับที่จะเปลี่ยนมาเป็นเรือดำน้ำของเยอรมันเนี่ยนะครับท่านสุทินเนี่ยได้กล่าวว่าต้องนำกลับมาประกอบการพิจารณาซึ่งตนก็ศึกษามาแล้วแต่ยังไม่พอ ต้องเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับรับฟังความคิดหลายฝ่ายอันนี้แหละฮะก็เป็นสิ่งที่แอดมินคิดว่า ถ้าเรายกเลิกโครงการนะครับแล้วก็เราหันไป ทางเรือดำน้ำของเยอรมันเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับแต่ในงบประมาณของ 7,000 ล้านบาทนี่แหละครับ จะเป็นอย่างไร ซึ่งเมื่อถามว่าหากยกเลิกสัญญา นะครับของจีนเนี่ยจะมีปัญหา ตามมานั่นก็คือเงิน 7,000 ล้านบาทที่เราจ่ายไปแล้วซึ่งเขาก็ไม่คืนแน่นอนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะ มีสิ่งที่ชดเชยให้กับเรานะครับในงบประมาณ 7,000 ล้านบาทนั้นอาจจะเป็นสิ่งอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่น ยานเกราะนะครับหรือว่าเรือหรือว่าสิ่งที่ ไม่สามารถทำให้เงินเหล่านั้นของเราที่จ่ายไปสูญเปล่านะครับอันนั้นแอดมินคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนไปเป็นเครื่องยนต์ ขออภัยนะครับเราก็เปลี่ยนไปเป็นเรือดำน้ำของเยอรมันนะครับหรือว่าค่ายอื่นซึ่งถึงแม้ว่าระยะเวลามันอาจจะนานไปนะครับในการต่อในการดำเนินโครงการใหม่แต่ท่านผู้ชมครับอย่างน้อยๆเรามีเรือดำน้ำแน่ๆในอ่าวไทยแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ต้องรอดูครับว่าแนวคิดนะครับแล้วก็นโยบายของนายสุทินคลังแสงซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่เนี่ยนะครับ จะ แก้ปัญหาเรือดำน้ำ S26T อย่างไรแต่ผมคิดว่า แนวทางของท่านนโยบายของท่านแล้วเนี่ยจากฟังดูแล้วเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางทิศทางที่ดีนะครับจากที่ฟังดูแล้วนะครับซึ่งเมื่อถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจ่ายเงินไปกว่า 7,000 ล้านบาทแล้วคณะเจรจาของกองทัพเรือเนี่ยนะครับอย่างเชิงแล้วว่าดูเหมือนจีนเนี่ยก็จะไม่คืนเงิน ที่เราเนี่ยยกเลิกโครงการนะครับทางนายสุทินเนี่ยก็ยังกล่าวว่าคิดว่าการเจรจาในระดับหนึ่งก็อาจจะมีปัญหาแต่ถ้ามีอีกคนที่ระดับหนึ่งไปเจรจาเนี่ยก็อาจจะจบ นะครับส่วนจะเป็นระดับรัฐบาลหรือไม่นายสุทินเนี่ยก็ยังกล่าวว่าอาจเป็นไปได้และกำลังคิดอยู่มองเห็นทางที่ดีอยู่ดีคือกองทัพไม่เสียหายและสังคมรับได้ประเทศชาติไม่เสียประโยชน์อันนี้นะครับเป็นแนวความคิดของท่านก็ถือว่าดีนะครับก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับว่าจะจบอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้ครับสิ่งที่มันกำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ Thai Militaty Weapons นำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังนะครับ สำหรับวันที่ 3 ที่ผ่านมานะครับหรือว่าเมื่อวานนี้ก็ได้มีการเปิดการฝึกบูสไตนะครับสำหรับการฝึกระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือจีนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีการนำเรือดำน้ำเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเรือพี่เลี้ยงเรือดำน้ำด้วยก็เหมือนกับเป็นสัญญาณบางอย่างนะครับแอดมินคิดว่าเป็นการนำมา ให้ความมั่นใจกับกองทัพเรือหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่ปกติแล้วจีนไม่เคยที่เอาเรือดำน้ำเข้ามานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ด้วยว่าเรือดำน้ำเนี่ยนะครับของจีนเนี่ยนะครับหรือว่าเรือดำน้ำของใครก็ตามแต่เนี่ยนะครับมันไม่ได้ตื้นนะครับอ่าวไทยเนี่ยมันสามารถดำได้นะครับและยังกองทัพเรือเนี่ยยังสามารถมีเรือดำน้ำในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศชาติได้นั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้แอดมินก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ